สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้เป็นหนึ่งคลิปที่ผมพามารีวิวตู้ประกอบใหม่ สามคูณหก แบบมีห้องน้ำภายใน รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ เคลียร์นอก โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมกหนา สามจุดสอง พร้อมหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย อย่างที่เห็นครับจะมี สี่ หู โครงสร้างทั้งหมดทำสีกันสนิม Red Oxide ของ ที โอ เอ และพ่นทับด้วยสีจริง ที โอ เอ Gripton อย่างที่เห็นในภาพ จี สามเจ็ดศูนย์ ตัวผนังและหลังคาของตัวตู้เป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนสำเร็จรูป Showcase ไอ โซ Wall ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ สอง นิ้วเป็นโฟมอยู่ตรงกลางและด้านบนและด้านล่าง จะเป็นแผ่นผนังเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดเข้าไปในผิวเหล็ก นี่คือแผ่นฉนวน Showcase ไอ โซ Wall ซึ่งเป็นในส่วนของผนังและหลังคา กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ มาดูในส่วนด้านหน้าด้าน หก เมตรกันบ้างครับ ด้าน หก เมตรด้านหน้าอย่างที่เห็นจะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตรจำนวน หนึ่ง ชุด พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง และ Stop Door ด้านหน้าจะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วจะมีหน้าต่างบานเลื่อน สลับขนาด หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่ง เมตรจำนวน สอง ชุด พร้อมกันสาดและบังไม้ให้ครบหมดแล้ว ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการของทางลูกค้านะครับ ในส่วนของด้านข้าง สาม เมตรฝั่งซ้ายจะเป็นด้านทึบของตัวตู้ ไล่ลงมาในส่วนของด้านหลัง ที่ผมแจ้งไปว่าตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ หนึ่งเมตรห้าสิบ ระบบท่อจะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำเข้าน้ำออก ฟอร์เดนต่างๆ มีให้ครบหมดแล้ว จำน้ำภายนอกใช้งานได้ทันทีสำหรับในส่วนห้องน้ำ ซึ่งจะมีพัดลมดูดอากาศ หก นิ้วฮาตาริ อีกหนึ่งชุดให้ฝั่งนี้ ในส่วนของห้องใหญ่ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริอีก หก นิ้วอีกหนึ่งชุดสำหรับตรงนี้ครับ นี่ในส่วนของด้านหลัง หก เมตรครับ ในส่วนของด้านข้าง สาม เมตร จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สายกราว แท่งกราว อันนี้แนะนำต่อลงพื้นด้วยนะครับ เวลาไปถึงหน้างานใช้งานแล้ว นี่ในส่วนของด้าน สาม เมตร ด้านติดกับประตูครับ ภายนอก หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง ระบบท่อน้ำเข้า มีระบบไฟฟ้าให้แล้ว โครงสร้างทำสี ฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคา มาดูรายละเอียดในส่วนของภายในกันต่อครับ ภายในผมขออนุญาตปิดประตู นี่เรารีวิวกันตอนประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง ไม่ได้ร้อนนะครับ ก็มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ภายในเดินเข้ามาจะเจอกับสวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Panasonic ซึ่งคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด Philips จำนวน สอง หลอด และพัดลมดูดอากาศ หนึ่ง ชุด นี่ผมเปิดนี่ test ไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ไล่มาจะเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ตรงนี้ หนึ่ง ชุด ไล่ลงมาด้านบนเราเดินสายไฟใช้ของยาสกิเดินในท่อ พี วี ซี สีขาว ยี่สิบ มิล นี่ครับแล้วก็ไล่มาที่ตำแหน่งของ ตู้ควบคุมของเลเซอร์ main circuit circuit มีให้ครบ ซึ่งต่อมาจาก power plug กันน้ำตัวผู้ตัวเมียภายนอกเมื่อสักครู่ ไล่ลงมาตรงนี้ที่ปลั๊กคู่กาวด้านใต้ตู้ควบคุมอีกหนึ่งชุดของ Panasonic ครับ และเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริพร้อมปลั๊กหนึ่งชุดครับ หลอดไฟเป็นของ แอล อี ดี ที แปด Philips ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง หลอด นี่คือรอบนอก นี่จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับก็มีให้สองชุดครับ มาดูในส่วนของพื้นกันบ้าง พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลของ เอส ซี จี และปูพับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิล พร้อมคิ้วบัวยางที่เห็นเป็นสีดำรอบตู้เป็นของ Straflex ครับ นี่ต่อไปมาดูในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ หนึ่งเมตรห้าสิบ ผนังกันเชื้อราสามารถอาบน้ำได้ ด้านทางเข้ากันก่อนจะมีตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิด ซึ่งควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศและ หลอดไฟครับ ผมเปิด อ่า นี่ติดหมดครับ ประตูเป็นแบบเปิดเข้ารูปบิดของเยล ในห้องน้ำจะเป็นการปูพื้นกระเบื้อง สามสิบคูณสามสิบ แกรนิโตสูงขึ้นมาหนึ่งแถว พร้อม floor drain ให้สองชุด สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ จะมีที่ใส่กระดาษทิชชู่ ที่วางสบู่ ฝักบัวอาบน้ำ ฝักบัวชำระ อ่างล้างหน้า กระจกเงา พร้อมเคาน์เตอร์ให้ครบชุด หลอดไฟจะเป็น แอล อี ดี ที แปด Philips ยี่สิบ วัตต์ และพัดลมดูดอากาศ พร้อมราวแขวนผ้ามีให้ครบชุดแล้วนะครับ อย่างที่บอกอาบน้ำได้เข้าน้ำได้จำน้ำภายนอกใช้งานได้ทันที นี่ในส่วนของตัวห้องน้ำขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ หนึ่งเมตรห้าสิบ ตัวนี้คือในส่วนของภายในตัวตู้ทั้งหมด ตู้จะมีส่วนกันความร้อนที่ผมแจ้งไปทั้งผนังและหลังคา สังเกตจากเสียงผมที่ก้องขึ้นแล้วก็กันความร้อนจากภายนอกเข้ามา ผมรีวิวตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งกับแดดที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับ จะจ้าเลยนะครับ ไม่ได้ร้อนครับ ซึ่งเพิ่งเปิดหน้าต่างเข้ามาด้วย นี่คือข้อดีของฉนวนโชว์เคส ไอโซวอล ตู้ตัวนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับ มีจัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไซน์ Container Showcase หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ในหน้าแรก ซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นต่างๆ พร้อมส่วนลดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนรับบัตรเครดิต ก็สามารถคุยกับฝ่ายขายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับตู้คอนเทนเนอร์และตู้ประกอบใหม่ของ Container Showcase สำหรับตู้ใบนี้เตรียมจัดส่งที่จังหวัดสระบุรีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ